เสียงมันกรี๊ดอยู่ข้างในเหมือนมันรู้อะไรกวนตีน อันนี้ครบ3 ขวบ ไอ้หมาครบ3 ขวบโอ้ เปิดประตูเท
อะไรอ่ะ
อ้าว อะไรอ่ะเนี่ย
ขนมเค้ก
ขนมเค้กแล้วอะไรด้วยอ่ะ
แล้วก็
ต้องร้องเพลง
ฮะ
Happy Birthday ไงลูก
ใช่
อ่ะร้องเมื่อกี้ปาร้องให้แล้ว
ใช่แล้ว
Happy Birthday to you เร็ว
เร็ว เฮ้ยพัดลมเป่าดับแล้ว อ่ะเร็ว
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรล่ะเนี่ยชื่อมาให้
เอาเพลง Happy Birthday เร็วลูก
เนี่ย เร็ว
Happy Birthday to you
ไม่เอา
อ่ะถ้างั้นป้าเป่าให้กลัวเหรอ กลัวอ่ะป้าเป่าให้เมื่อกี้ร้องไปแล้วเป่าเลยเนาะ อ่าอุ้ย
เอ้า
มันเป็นเทียนอย่างนั้นอ่ะ เอาไปเปิดไฟอ่ะ
ไม่ยอมดับ
เฮ้ยเทียนทำไมเดี๋ยวนี้มัน
เอาเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
ฮะ
เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
นี่ไง
เป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
อ่ะแล้วพี่ไปเปิดพัดลม เปิดแอร์ให้ป๊าป๊าก็ได้ว่ะ พี่เปิดแอร์ก็ได้ค่ะลูก
อ่ะเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ อ่ะเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
อะไรนะ
ที่ขนมเค้กเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ก็ดี นี่ป๊าที่ขนมเค้กเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
เหมือนใครยายอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืมเปิดแอร์เร็ว เปิดแอร์เชีย แล้วป่านนี้ยังไม่นอนตอนนี้กี่โมงตี 1กว่าๆแล้วจะตี 2แล้ว
ป๊า
โอ้โห
ถ่ายรูปเนี้ยดิ
แต่งตัวแหล่ๆด้วยเนาะ โอ้โห <laughs>
ป๊าป๊าพูด
ป๊าป๊าไม่ได้พูดไม่ต้องมาเขิน อะไรเนี่ยป๊าป๊าซื้อมาให้แล้วเนี่ย ก็ครบ3 ขวดแล้วใช่เปล่า
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
หมดสั่งด้วยอ่ะ
แล้วต้องทำไมนะต้องไม่ดื้อใช่เปล่า
ใช่
เรียนเก่ง
ได้ทำไม อันเนี้ยมันคือเทียน
ๆใช่เทียนลูก
เดี๋ยว ป๊าป๊าเป่าแล้ว
ป๊าป๊าเป่าดับแล้วไงลูกก็น้องบิวกลัวเมื่อกี้
ใช่
ป๊าป๊าอุตส่าห์ปิดไฟ
ใช่
เพลงก็ร้องให้แล้ว
ใช่
กลัวหาพ่องเหรอลูก ฮะ ชอบไหม
อันเนี้ย
ชอบไหมครับ
ชอบ
อืม
แล้วมีลูกกระต่ายด้วย
อืม
งวงด้วย
กระต่ายบ้านพ่อหนูมีงวงลูก <laughs> กระต่ายบ้านไหนมีงวงลูก มาหม่ำเลยแล้วนอนได้แล้วเลยจะตีช่องแล้วลูกเออกินเลย
อันนี้สองอันด้วยอ่ะ
เอาสองอันให้ประธานเปิดก่อนเลย
ฮะ
ให้ประธานเปิดก่อนเลย
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะให้เจบิวกินก่อนเลยไงแบ่งไว้ให้น้องนัดด้วยนะ
เอาเขาจะได้คิดไปแล้วไง
ไม่ใช่อันนั้นป๊าป๊าหมายถึงขนม
เอาไม่ใช่ขนม
ขนมนี่แล้วก็มีเทียนอ่ะอันเนี้ยเหลืออ่ะ
เทียนของน้องมิวเหรอ
อ่า
กินได้ยัง
ฮะ
กินได้ยังคะ
กินได้แล้วไงป๊าป๊าเป่า
เออป๊าป๊าเป่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะยังไงนะก็ต้องไม่ดื้อด้วยใช่เปล่า ฮะแล้วก็ยังไงก็เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเงี้ยเหรอ
นี่อุ๊ย
เฮ้ยสนใจก่อนดิ น้องเบล เรียนเก่งๆใช่ไหมลูก โตเร็วๆใช่เปล่า อืม แล้วก็ไม่ต้องกวนสทีนด้วยใช่ไหม
อ้าว ไม่ควร
เออไม่กวนอย่ากวนใช่เปล่า
กินได้ยังอ่ะ
กินได้
มาม่ากินแล้วนะ
กินได้
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยตาคิวเลย
ต่อคิวทำไมต้องต่อคิวด้วยอ่ะ
มาม่าจะกินแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจุ๊บก่อนอ่ะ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 จุ๊บมาหมาก่อนจุ๊บมาหมาก่อนจุ๊บมาหมาก่อน จุ๊บมาหมาก่อน ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาหมา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะจุ๊บ
พรุ่งนี้ด้วย
จุ๊บป๊าป๊ามั้งอ่ะอ่ะ อ่ะจุ๊บป๊ามั้ง แล้วทำไง ไม่เอาป๊าป๊าเอาดังๆ เออ ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
เค็มไหม
เค็ม
<laughs> เอาเลย กินเลย <laughs> ลอยเบา มันเป็นยังไง
อ้าว
อ้าวอะไร
มามากินต่อเลยอ่ะ
เออ อ้าวทำไมอ่ะ ก็ช่วยกันกิน น้องบิวกินคนเดียวไม่หมด แล้วเดี๋ยวแบ่งให้น้องด้วยนะ
มีน้ำด้วย
อืม
อันนี้ให้
ตักฝั่งเดียวไปเด้
ฝั่งนี้ลูก
ให้มาม่าแบ่งดีกว่าไป แบ่งให้น้องนัดด้วยไป ก้อนมันเล็กเนอะ กว่าจะไปถึงอาม่ากงก็ เดี๋ยวอึมเฮียนนเฮียเนม
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปซื้อกินใหม่เนาะ <laughs> หมา เฮ้ย อย่ากินแต่ตรงนั้นดี พอแล้วนะไม่ถ่ายแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ เห่าเป็นหมาเลย ยิ้มเฉยๆก่อนเร็ว อ่ะ ยิ้มเฉยๆก่อน
โอ้ย
เออหล่นไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าเก็บ ยิ้มเฉยๆก่อน ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะ มีความสุขไหม
มีความสุข
มีความสุข หมา
ได้แบ่งแล้วนะ แบ่งให้น้องนัทนะคะลูก